สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะมารีวิวกระเป๋านักเรียนใบที่ 2 ของน้องซาร่านะคะ ใบแรกเริ่มชำรุดแล้วนะ จริงๆเนี่ยน้องฟิโอน่าใช้ได้ถึง 4 ปีเลยนะคะ แต่น้องซาร่าเนี่ยใช้ไม่ทนนะ 2 ปีก็เริ่มขาดแล้วนะคะ แล้วน้องบอกว่าอยากได้ใหม่นี่ก็เลยบอกว่ารอให้ป.3 ก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะซื้อให้ใหม่นะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะคะ ปิดเทอมน้องซาร่าก็จะขึ้นป.3 แล้วนิดก็เลยตั้งใจซื้อใบใหม่ให้นะคะ แล้วนิดก็ซื้อใบเดียวกับน้องฟิโอน่าใช้เลยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนละรุ่นนะคะ แต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันก็คือของ TOPModel หรือไม่ก็ Style Model นะคะ นี่เลย น้องซาร่าเขาเลือกแบบนี้เพราะว่า เขาบอกว่าเขาชอบลวดลายของตัวนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วเขามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะ ประมาณสัก 5-6 แบบนะคะ จากที่นิดดูด้วยสายตาคร่าวๆนะ แล้วก็ เขาก็จะมีที่ใส่เครื่องดื่มตรงนี้นะคะ สองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะปิดได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เสียบไปเลยนะ ตรงนี้ก็อาจจะใส่พวกกล่องดินสอนะคะ ที่เป็นแบบกระเป๋าแบบเป็นผ้านะ ก็สามารถยัดข้างๆได้นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มซึ่งน้องซาร่าเนี่ยต้องห่อขนมปังไปกินที่โรงเรียนเองเนาะ เราก็เลยจะต้องดูกระเป๋าที่แบบมีหลายชั้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ใหญ่แล้วก็สะดวกด้วยเนี่ย อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมี3ซิปเลย คือข้างในกว้างมากๆเลยนะ น้องซาร่า พวกหนังสือเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครูเขาจะให้ไว้ที่โรงเรียนเลย น้องจะเอามาแต่เฉพาะพวกสมุดที่ทำการบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือของใช้ที่แบบไม่ต้องใช้หรือว่าไม่หนักมากนะคะ ครูเขาก็จะอนุญาตให้เอาไว้ที่โรงเรียนอย่างพวก สมุดวาดภาพอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกันนะ จะอยู่ที่โรงเรียนนะคะแล้วก็พวกกระเป๋าออกกำลังกายก็เหมือนกันนะ จะเอามาเปลี่ยนประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือไม่ก็2อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบสำหรับกันเหงื่อนะ เวลาเด็กนักเรียนเดินนะคะ เขาก็จะทำมาแบบว่าให้ระบายอากาศได้ดี น้องฟิโอน่าใช้ได้ถึง 4 ปีเลยนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นที่ 2 นะ น้องฟิโอน่าใช้จนถึงป.6 ป.7 อะประมาณป.6 นะคะ ทีนี้จำได้แล้วก็ป.7 น้องซื้อกระเป๋าใบใหม่สีดำนะ ทีนี้จำได้นะคะ คือจำได้แม่นนะ เพราะว่าน้องตามเพื่อนนั่นเองนะคะป.7 ก็คือบอกแม่หนูอยากได้กระเป๋าใบใหม่อ่ะ ก็นี่ก็นะซื้อให้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะช่วงหน้าหนาวนะคะ เช้าๆก็จะมืดนะ เวลารถขับผ่านนะคะ มันก็จะสะท้อนแสงเนาะตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะไม่เกิดอันตรายนะ บวกกับน้องซาร่าบางครั้งก็ใส่ เสื้อกันหนาวนะคะ ที่มันแบบมีแสงวิบวับวิบวับเวลารถขับผ่านหรือว่าแสงไฟส่องเนี่ย มันก็จะเห็นว่ามีคนเดินอยู่นะคะ ก็จะไม่อันตรายเนาะ ช่วงหน้าหนาวประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะ ช่วงเช้าๆจะมืด แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยคือตี 5เนี่ยก็สว่างแล้วนะ 4 ทุ่มเนี่ยก็ยังไม่มืดเท่าไหร่เลยนะคะ ก็ยังสามารถมองเห็นข้างนอกได้ นี่ก็คือข้อดีนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะ นี่นะคะ ตรงนี้ จะสะท้อนแสงนะจากรถนั่นเองนะคะ เขาก็ผลิตมาแบบว่า เซฟเด็กๆนั่นเองเนาะ นี่เลยนะคะ คุ้มค่านะ อย่างตรงนี้นะคะเราก็สามารถเอาพวงกุญแจที่สะท้อนแสงใสได้อีกนะ ถ้าเด็กๆต้องการนะคะ เราเคยได้แจกฟรีจากทางโรงเรียน หรือไม่ก็จากทาง ตำรวจนะคะ เข้ามาที่โรงเรียนแล้วก็มาบรรยายอ่ะเขาก็แจกให้เด็กๆนะ เด็กๆก็จะสามารถแขวนตรงนี้ได้นะคะ หรือไม่เราก็หาซื้อเองได้นะ ก็จะส่องกระพริบกระพริบนะคะ เวลารถผ่านน่ะเขาก็จะเห็นนะว่ามีคนหรือว่ามีอะไรอยู่นะคะ เขาก็จะระมัดระวังมากขึ้นนะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ยังมีซีปด้านข้างอีกนะ เราก็สามารถเอาใส่มือถือได้นะคะ หรือไม่ก็พวกกระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยนะ แบบที่จะหยิบเร็วๆได้นะคะ คือข้างในลึกมากนะ เนี่ยเห็นไหมมือนิดนะคะ ลึกมากๆเลยแล้วก็กว้างนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะนะสำหรับเร่งด่วนนะคะ ก็ได้เลยนะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีซีปหนึ่งชั้น เดี๋ยวนี้เอากระดาษออกก่อนนะ เขาใช้ทนจริงๆนะคะ การตัดเย็บเนี่ยคือแน่นหนานะ ซีปไม่แตกนะคะ คือซีปเนี่ยก็ยังแบบทนทานจริงๆ แล้วราคาไม่แพงเลยนะ ราคาอยู่ที่79 ยูโร ถ้วนนะคะ <laughs> ตอนแรกนี้คิดว่าจะมีติดนะ 79 ถ้วนๆเลยนะคะ เขาก็จะมีติดอยู่นี่นะ นี่เลยนะคะ ราคาอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้ลดโปรโมชั่นนะ คือไม่มีอะไรที่จะทำให้เราประหยัดเงินไปได้เลยนะคะ คราวนี้คือเสียดายเหมือนกันนะเราไปซื้อมาจากร้านของเล่นนะคะ เขาจะมีแผนกพวก เครื่องเขียนนักเรียนของเล่น ขนมมีทุกอย่างเลยนะในร้านนี้นะคะ เอาเจ้าตัวป่วนออกก่อนนะ ไม่หลับไม่นอนนะพวกเราเนี่ยฮะลิซี่ด้วยทำไมไม่นอน ฮะ วันนี้นิดยังไม่เห็นลิซี่เอานมให้ลูกกินเลยนะ เมื่อวานก็เห็นแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีหนึ่งชั้นนะคะกว้างๆก็สามารถใส่ กระปุกอาหารนะ กระปุกขนมปังน้องซาร่าได้เลยนะคะ หรือไม่ก็จะใส่ขวดน้ำก็ได้นะ ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะเนี่ย เพราะว่าช่องเขาจะกว้างมากๆเลยอะอย่างที่บอกตัวซิปก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกง่ายนะคะเนี่ย เขาแบบทำมาแบบทนทาน หนาด้วยนะคะ แล้วก็ ชั้นกลางเนี่ยก็จะมีที่เสียบพวกดินสอ ช่องใส่ของอีกนะคะ อันนี้คือข้อดีนะนี่ชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เผื่อเอาใส่กระเป๋าสตางค์นะคะ รัดไว้อะไรเงี้ยจะได้ไม่หายเนาะ แล้วก็มีซีปเล็กๆอีกช่องหนึ่งนะคะ เผื่อของที่ จะได้แยกส่วนกันนะเนาะ แล้วก็จะได้ไม่หายด้วยนะคะ ก็ดีมากๆเลย น้องซาร่าเห่อะมากเลยนะ อยากจะใช้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่นิดยั้งมือเอาไว้ก่อนนะ นิดบอกเดี๋ยวขอให้แม่รีวิวก่อนนะ คือของมันดีนิดก็อยากรีวิวนะคะ น้องฟิโอน่าใช้แบบทนมากอะ4 ปี น้องใช้2 ปีแรกเนี่ยน้องใช้เป็นกระเป๋าที่แบบเบอร์1นะคะคือรุ่นแรกที่เด็กนักเรียนที่เยอรมันจะต้องใช้อันนั้นเนี่ยราคาสูงมากเลยนะคะเป็นของ Mac Knight ราคาอยู่ที่ประมาณ130 ยูโรแต่เพื่อนนิดสั่งให้คือเพื่อนไปซื้อให้บอกว่าเขาลดราคานะนิดต้องรีบไปเอาอะไรเงี้ยนิดก็เลยฝากเงินเพื่อนซื้อนะคะแล้วก็ได้ลดราคามาอีกคือราคาดีมากๆเลยนะคะไม่แพงแต่ว่าตอนนี้คือ Mac Knight มันราคาแบบ สูงมากๆเลยอะราคาเท่าตัวเลยนะคะสูงเท่าตัวเลย นิดก็เลยซื้อให้น้องซาร่าไม่ได้นะเพราะว่ามันแพงเกินไปนะคะสมัยน้องฟิโอนาคืออะไรมันก็ยังถูกลงนะสมัยที่นิดซื้อประมาณ100อะ100ยูโรนะคะคือตอนนี้มัน250ยูโรแล้วอะแล้วบางรุ่นด้วยนะของ Mac Knight อะบางรุ่นนี่คือแบบ280ยูโรเลยนะคะ มันก็ ราคาสูง เกินไปอะสำหรับนิดรู้สึกว่ามันเกินไปนะคะนิดก็เลยซื้อราคาเบาๆให้น้องซาร่านะก็คือแบบ130ยูโรนะคะใบแรกอะเนาะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูช่องต่อไปนะด้านหน้าไม่มีอะไรนะคะหมายถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะมีแต่ด้านในตรงนี้นะคะช่องนี้เนี่ยน้องซาร่าก็สามารถใส่พวกสมุดหนังสือ การเรียนนะคะอย่างเช่นพวกวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นเล่มๆนะน้องก็จะใส่กลับบ้านได้นะคะแล้วก็มีช่องเล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะก็เอาไว้ใส่ตามที่น้องต้องการเลยนะคะน้องเขาก็จะเรียงเองนะนี่ไม่ได้ช่วยน้องซาร่าเรียงนะคะน้องเขาโตแล้วเขาก็จะรู้ว่าช่องนี้เขาอยากใส่อันนั้นช่องนั้นเขาอยากใส่อันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบช่องโล่งๆเลยนะสำหรับหนังสือโดยตรงเลยนะคะ ที่น้องต้องการช่องนี้น้องซาร่าเขาก็สามารถใส่พวกแฟ้มที่เยอรมันเนี่ยครูเขาจะให้แฟ้มมานะคะเป็นแบบสีแดงสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมข้างบนนี้นะคะถ้าเต็มเล่มแล้วครูเขาก็จะให้เอาออกไว้ที่บ้านอันนี้ก็จะเป็นของปีนี้ทั้งหมดเลยนะคะช่วงโควิดเนี่ยครูเขาให้เรียนที่บ้านเนาะพอทำเสร็จครูเขาก็จะตรวจตรวจแล้วเขาก็เอามาคืนก็จะสลับไปสลับมาอยู่เงี้ยนี่ก็มาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะพอขึ้นป.3 เราก็ดูว่าอะไรต้องใช้อะไรไม่ใช้เราก็ทิ้งได้เลยนะก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะน้องก็สามารถใส่เป็นช่องๆได้เลยมันก็จะมีหลายๆวิชานะประมาณสัก 5-6 วิชานะคะก็ใส่เป็นช่องๆนะ ข้างหน้าก็มีลวดลายอย่างที่นิดบอกนะคะคือมันจะเป็นแบบเงาๆน้องเลือกลายนี้เพราะว่าชอบมากจริงๆนะ นี่เลยนะคะเนื้อผ้าก็หนาแข็ง ทนทานนะคะ นี่เลย อย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็มีที่จับแบบแน่นหนานะแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะน้องซาร่าเขาก็สามารถหยิบจับได้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวว่า เขาจะบาดมือนะ โอเคเลยนะคะช่วงนี้ช่วงด้านหลังก็เหมือนกันนะไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บบ่าเจ็บไหล่นะคะ นี่เลยหน้าอกคือนุ่มแล้วก็ฟูมากๆเลยนะแล้วก็เซฟด้วยนะคะ ปรับได้นะความสั้นความยาว ข้างล่างข้างบนนะคะ กันเหงื่อได้อะไรได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็ตรงเนี้ยเขาจะมีที่รัดหน้าอกนะ กระเป๋าก็จะไม่เลื่อนไปที่อื่นนะคะ มันก็จะอยู่กับอกน้องซาร่านะ เนี่ยเวลาขึ้นรถบัสลงรถบัสนะคะ ก็จะอันตรายนะเขาก็จะติดไว้กับตัวนะคะ จริงๆแล้วกระเป๋ามีทุกอันนะ กระเป๋านักเรียนเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นที่2นะ เนี่ยเขาจะทำมาเพื่อเด็กๆเลยนะคะ ใบนี้อย่างที่นิดบอกนะ ราคาถือว่าไม่แพงนะคะ 79 ยูโรถ้วนๆเนี่ย ถ้าใครมีลูก เนี่ยรุ่นแบบป2ป3 7 8 ขวบ 9 ขวบนะคะ ถ้ากระเป๋าใบแรกพังนะชำรุดนิดก็แนะนำใบนี้เลยนะคะ คือนิดไม่ได้เงินไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าน้องฟิโอน่าใช้ดีจริงๆนะคะ น้องฟิโอน่าใช้แบบ 4 ปีเลยอะสิ่งที่แตกไปหรือเปลี่ยนไปก็คือคราบสกปรกนั่นเองนะ คือน้องแบบไปโรงเรียนฝนตกน้องก็วางกับพื้นเวลารอรถบัสอะไรเงี้ยมันเหนื่อยอะเนาะ หนักด้วยนะคะ น้องก็วาง ชนกับอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบทำให้สกปรกนะ นี่เคยเอาปั่นในเครื่องซักผ้าก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ดีแน่นหนาไม่ต้องกลัวว่าจะพังเลยอะ่ะ นี่ก็คือข้อดีของกระเป๋าใบนี้นะ วันนี้นี่ก็เลยมาแนะนำนิดนึงแล้วกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ